รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ร่วมกับบริษัท ครีเอทีฟ กรุ๊ป สเตชั่น จำกัด เสนอ
My Little Bears เพื่อนหมีแสนสนุกตอน คีบคีบหนีบหนีบสนุกจังเลย วันหยุดแบบนี้ น้องน้ำใสและพี่ใจกล้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะ
ชุดของน้องตุ๊กตาดูเลอะแล้วนะ น่าจะซักทำความสะอาดชุดสักหน่อยเนี่ย
อย่าเพิ่งดิ้นสิอึบฮะฮะได้แล้ว เย้
เด็กๆ ไปช่วยแม่ตากผ้าไหมลูก ผ้าเยอะแยะเลยอะ
หนูตากไม่เป็นค่ะ
ไปเถอะน้ำใส ตากผ้าสนุกดีนะ ได้หนีบหนีบคีบคีบด้วยล่ะ
เดี๋ยวแม่สอนให้ ถ้าตากเป็นแล้ว อีกหน่อยหนูจะได้ซักและตากเสื้อผ้าให้น้องตุ๊กตาด้วยนะ ดีไหมคะ
น้องตุ๊กตาจะได้ใส่ชุดใหม่หอมๆเหมือนหนูดีเลยค่ะ
ก่อนตากผ้าเราต้องกลับเอาเสื้อด้านในออกมา จะทำให้เสื้อผ้าสีไม่ซีดเร็ว กลับด้านผ้าแบบนี้นะจ๊ะ เอามือใส่เข้าไป จับผ้าตรงปลายมือแล้วก็ดึงเข้าหาตัว อ่าแบบนั้นล่ะใช่แล้วจ้ะลูกดีมาก ต่อไปก็สะบัดผ้าก่อนตากแบบนี้จ้ะ ฮึบ ไหนลองทำดูสิลูก
อุ๊ย <laughs> น้ำกระเด็นใส่เลยอ่ะ
สนุกเย็นดี <laughs>
เฮ้ยเย็นจังเย็นเย็นเย็น
ใช่แล้วจ้า แล้วก็ใส่ไม้แขวน เอาไม้หนีบผ้าหนีบทับอีกที ผ้าจะได้ไม่ปลิว ทั้งสองคนใช้มือได้คล่องแคล่วดีมากเลยนะจ๊ะลูก ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างถุงเท้า เราก็จะหนีบไว้แบบนี้ นี่จ้ะ แบบนี้นะ แม่มอบหมายให้น้ำใส ตากผ้าห้าตัวนะ ส่วนใจกล้าเป็นพี่จ้ะ ตากสิบตัวได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฮึบเจ็ด แปด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ
เสร็จแล้ว ประหยัดเวลาไปตั้งเยอะพอลูกๆช่วยกันตากผ้าทั้งสองคน และคุณแม่ก็ไม่เหนื่อยด้วย ขอบคุณลูกๆมากนะคะ ตอนนี้เด็กๆไปเล่นต่อได้แล้วจ้า
หนูขอไปซักชุดให้ตุ๊กตาได้ไหมคะแม่ จะได้เอามาหนีบตากด้วยกัน
ไปพี่ช่วย เรื่องคีบคีบหนีบหนีบพี่ใจกล้าถนัดนะ
เพื่อนๆคะ การที่เราใช้นิ้วมือเล็กๆของเราหนีบหนีบคีบคีบ
อย่างการหนีบไม่หนีบผ้าที่เสื้อแล้วเอาไปตาก
เป็นการฝึกนิ้วมือของเรา นิ้วมือออกแรงบ่อยๆ นิ้วมือจะได้แข็งแรงยังไงล่ะคะ
เพื่อนๆครับ ฝึกคีบคีบหนีบหนีบได้อะไรบ้างครับ เก่งมากเลยครับเพื่อนๆ
ถ้านิ้วมือเราแข็งแรง เราจะเขียนหนังสือได้สวยด้วยนะคะ
ข้อคิดจากเพื่อนหมี การคีบคีบหนีบหนีบผ้าจากการทำงานบ้าน ช่วยฝึกให้นิ้วมือแข็งแรงด้วยนะครับ
และอย่าลืมติดตามชม My Little Bear เพื่อนหมีแสนสนุก ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับ